ยินดีต้อนรับคอนเทนต์ใหม่กับกงล้อสุ่มไอดีและครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ อี พี หนึ่งของเกม Honkai Star Rail ประเดิม อี พี แรกในการเปิดกาชาตั้นเหิงร่างมังกร และ อี พี นี้ผมจะได้ในราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตูมตามช็อปร้านขายไอดีดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่ สิบ บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับไอดีดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะกงล้อสุ่ม ไอ ดี และครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ อี พี ที่หนึ่งสำหรับเกม Honkai Star Rail นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่เลยนะฮะที่เรียกได้ว่าเราจะมาสุ่มกงล้อกันนะครับว่าเฮ้ยผมสุ่มได้ราคาอะไรผมก็จะซื้อราคานั้นเพื่อมาให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นเจ้าของนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับปกติเราก็จะแจก ไอ ดี กันอยู่แล้วเนาะเออแล้ววันนี้นะครับเราจะสุ่มกาชาตัวละครอย่างตั้นเหิงร่างมังกรนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตั้นเหิงเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องไปทำการสุ่มก่อนเนาะนะฮะสองร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันละครับว่า ผมจะได้เท่าไหร่นะไปเริ่มเลยสาม สี่ และสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนี้นะครับผมจะได้สุ่มในราคา อุ๊ยอะไรอ่ะโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันได้เลยครับผมได้ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะซื้อเลย นี่นะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับนี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ วันที่ถ่ายทำเนี่ยมีแมปใหม่มาแล้วด้วยนะครับแต่ว่ามันต้องไปทำ quest ก่อนเนาะซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้เจอนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่กาชากันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ว้าว gem สองหมื่นห้าพันนะครับตั๋วเงินหนึ่งร้อยเจ็ดใบตั๋วทองยี่สิบสองใบนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มตั้นเหิงเนาะแต่ก่อนจะสุ่มตั้นเหิงร่างมังกรเนี่ยเราต้องมาสุ่มอันนี้ก่อนเพื่อเป็นการล้างเกลือนะทุกคนป่ะไม่รอช้านะฮะเอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง มาเลยเปล่าไม่มาสกิปเลยละกันนะครับ โอเคเยสิบโล มาเลยไหมไม่มา สามสิบโลออกเลยเปล่า ยังไม่ออกน่าจะสอบพิตตี้นะ สี่สิบ โอเค และรอบนี้ครับอันนี้คือมาแน่นอนแต่ต้องมารู้ว่าเป็นใคร ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมว่านะรอบนี้ผมได้ใบหลู ผมคิดว่าผมน่าจะได้ใบหลูเออเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงหรือเปล่าไปเลย อันนี้มาแน่นอน มาแล้วจะใช่ใบหลูหรือเปล่า เอาละ ใครกันนะ ใครกันนะ โอเค สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า และใครอะ อ้าคาร่า โอเคได้คาร่าครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปครับ เราก็จะมาตู้นี้กันบ้างนะทุกคนนะ ป่ะ ไม่รอช้าแบบเกลือเมื่อกี้แต่ว่ามาดวงดีในตู้นี้เลยแล้วกันเนาะ เอาแล้วนะ สาม สี่ สีทองจงมา ประตูทอง มาไม่ออก สิบโลแรก ยี่สิบโล ยังไม่มา สามสิบโล ออกเลยไหม โอ้ยจะแบบจะมาเร็วหน่อยไม่ได้หรอ สี่สิบแล้ว ห้าสิบโล มาเลย มาเลย ผมไม่ออกอ่ะ โอ้ ม่วงเยอะมาก หกสิบโล <laughs> โอ้ ตายแล้ว อันนี้แหละ คือได้ทองแน่ๆ แต่จะหลุดเลทหรือเปล่าทุกคน ต้องมาลุ้นแล้วล่ะ มาละ อันนี้จะหลุดเลทหรือเปล่านะ จะหลุดเลทไหมนะ ใครกัน เมื่อกี้เจ็ดสิบต่อ ต่อไปเจ็ดสิบเอ็ด อุ้ยตกใจ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เย้ ได้แล้ว โอเค อุ้ยตกใจอีกละ เย้ ได้แล้วนะครับทุกคน อุ้ย คุ้มแล้วนะเนี่ย เอ้ย แต่ว่าผมไปสุ่มไลท์โคนซะหน่อยดีกว่า เออ ไลท์โคนซะหน่อย เลย โอ้ย ดวงดีหน่อยไม่ได้หรอ ออกเร็วหน่อยไม่ได้ไง อยากได้แบบเร็วๆอ่ะ ยี่สิบโลมาเร็ว มาเร็ว โอ้ไม่ออก สามสิบ มาเลยเปล่า ยังไม่มา สี่สิบ เฮ้ย ผมว่าผมลึกตลอดเลยอะ ซอฟพิตตี้ตลอด ห้าสิบละ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอาละทุกคน จะหลุดไหมเนี่ย จะได้แบบว่าไลค์คนประจำตัวหรือเปล่า มาแล้ว มาแล้ว อ่า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า เย้ ได้ประจำตัวด้วย อุ้ย คุ้มมาก คุ้มมาก เย้ คุ้มแล้วนะทุกคน เย้ สุ่มอีกสักหน่อยละกัน เผื่ออาจจะได้ปลดอี เออ ไป มาเร็วเลยได้ไหม ไม่มาหรอก อ่ะ ยี่สิบโล ไม่ออก สามสิบโล ไม่มา สี่สิบ ยังไม่ใช่ ห้าสิบ โอ้ยจะมาเร็วเลยไม่ได้หรอ หกสิบ จะหมดแล้วเนี่ย จะหมดแล้ว ออกเถอะ ไม่ออก โอเคทุกคนมันยังไม่ออกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้ถาวรก่อนละกันเนาะ เออ เพราะว่ามีตั๋วให้สุ่มเพิ่มนะฮะ นี่เลย เจ็ดสิบสอง ใบ ก็คิดว่าน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะครับ ไปเริ่มเลยละกัน สิบโลแรก ทอง ทองเลย เฮ้ย ทองจริง เอาว่ะ ของจริง เอาละ อยากได้ไลโคนอะ ไลโคนได้ไหม ถ้าเป็นตัวละครของไม่เอาคาร่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อุ้ยลุ้นน่ะ แปด เก้า โอ้โห ตกใจ และ อ่า ไลโคนนะคะผม ของเจพาด เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย เออ ถือว่ามีดวงนะเนี่ย อ่ะ ไม่คาดหวังละ ไม่คาดหวังละ แต่ถ้ามาก็ดี โอเค ยี่สิบโลนะฮะ โอเค สามสิบ ยังไม่มีอะไร สี่สิบ อุ้ย แต่ถ้ามาอีกรอบนี้ก็อึ้งนะ ห้าสิบแล้ว ก็ยังไม่มีอะไร และหกสิบครับ อุ้ย ทำไมขึ้นอันนี้ อ๋อ นึกว่ามา ยังไม่มา มา ต่อมา เจ็ดสิบ ออกได้ไหม ออกเลยได้ไหม ไม่มา เจ็ดสิบเอ็ด อ่า แต่มันก็ใกล้ทองแล้วเนี่ย เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบสาม ครับ ตู้ถาวร โอ้แต่มันก็ใกล้ทองอีกทองหนึ่งเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ถ้าใครได้ไปก็เอาไปสุ่มแล้วก็ฝากบอกทีนะฮะว่าได้อะไร ต่อมาครับ กลับมาที่ตั้นเหิงต่อนะ ซึ่งก็มีอยู่ให้ห้านะฮะ มีห้าโลนะครับ ผมจำไม่ได้ด้วยว่าผมนับไปเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ใกล้ๆแล้วปะ ไม่มั่นใจนะฮะ แต่ก็โอเค สุ่มเลยแล้วกันเนาะ ห้าใบก็ห้าใบ หนึ่ง ไม่ออก สอง อ่า ออกอีกรอบไม่ได้ ไม่ได้หรอฮะ สาม มาเร็ว มาเร็ว ไม่มา สี่ โอ้ยไม่ออกอะทุกคน และห้าครับ จบแล้ว จบแล้ว <laughs> แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าทั้งตู้เนี่ย ตู้ limited แล้วก็ตู้ถาวรเนี่ยคือใกล้ทองทั้งคู่เลยนะฮะ เออ และนี่ก็คือตัวละครที่ผมสุ่มได้มานะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะฮะ โอเคเนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลด E กันนะ มาปลด E กันเริ่มกันที่นี่เลย มิชาตัวใหม่ด้วย สี่ดาวตัวใหม่ E อะไรเอ่ย อี หก เลยโอ้โห
僕の願いは早く大人になることです。
มิชา อี หก เลยนะฮะ
僕の願いは早く大人になることです。インスピレーションとは何かって？
ต่อไป เฮอท่า เฮอท่า
そんなの
อีสอง
いっぷんに数千回発生してる脳波のことでしょ。
เฮอท่าอีสอง ต่อไป
人生のどの瞬間も
ชิงเคว
パイを出す時みたいにハラハラでドキドキだよ。
อี หนึ่ง ต่อมาติงหยุน ติงหยุน อีหก
来る者は皆客人です。やはり私に案内させてくださいな。来る者は皆客人です。やはり私に案内させてくださいな。
ว้าว เอ่อเปล่าเปล่าอี หนึ่ง
目の前の道に集中してこそ遠くへ行けるのです。
แล้วก็กุยในเฟิน อี สอง
どんなに生活が慌ただしくても人生はゆっくり体験しなきゃ。
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะทำการแจก ไอ ดี นี้เนาะ ก็สามารถร่วมสนุกกิจกรรมได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้